แกเป็นใคร แกมาทำอะไรในห้องฉัน
เออ
แกมาทำอะไรในห้องฉัน
เอ้ย
ฮือ ออกไป
Get out.
ออกไป
Get out. ไม่มีอะไรนี่หว่า
ไม่มี ไม่มีอะไร นอน
แล้วเสียงอะไรอ่ะ
ปิดไฟ
เป็นไฟเลย
ปิดไฟก่อน โอ้ยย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 ย ตุ๊กตาหมีเหรอ
ถ้าใครไม่เห็นมาข้างในมันคือตุ๊กตาหมีนะครับ
เฮ้ยผมเปิดไฟ เฮ้ยยา เฮ้ยผีมันหลอกกันขนาดนี้เลยเหรอวะ กดชักโครกก่อน
โอ้โห
โอเค
อาจจะยังนะ
โอเคเมื่อกี้อะไรนะเวฟไปแล้วใช่ไหม
ใช่
กินกินกินก่อน ถ้าพี่กัปตันเจอผีในชีวิตจริงพี่กัปตันจะตกใจ
ผมจะ
นั่งทำอะไร ดูทีวีของคนอื่นเขามันเปลืองไฟรู้ไหม